ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอฝากกดติดตามนะครับ อีก2ช่องนะครับคือช่องรุ่งเรือง Channel 2513นะครับแล้วก็ช่องสมาคม Channel นะครับ2ช่องนี้นะครับเป็นช่องเครือข่ายนะของทางช่องธนะพัฒน์ Channel นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับรัชกาลที่9นะครับ นะฮะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่ไม่มีราคานะครับประเภทเหรียญดัดแปลงนะครับ นะประเภทเหรียญดัดแปลง นะเหรียญดัดแปลงอย่างไรมีลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ฮะกรุณานะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ครับก่อนอื่นก็มาอัปเดตรายการนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี EP 202นะฮะ203 204 205 206 207 208 209 210 211 212 และ 213 นะครับ EP เหล่านี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับ ยังเปิดทำการรับซื้ออยู่นะครับ นะและก็ยังยืนยันนะครับ นะ รายการไหนนะที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ยืนยันว่านะครับเรารับซื้อจริงนะครับถ้าท่านมีตาม EP ที่บอกไว้นะครับ นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำ นะ มาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ นะครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ นะ เราจะมาแนะนำให้ความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญดัดแปลงนะครับ นะฮะ เกี่ยวกับเหรียญดัดแปลงลักษณะเหรียญดัดแปลงเป็นอย่างไรนะครับ ครับมาดูเหรียญ10 บาทรัชกาลที่10นะครับ นะ สังเกตไหมครับ ลักษณะนะครับ ซ้ายมือเห็นไหมครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ รัชกาลที่10ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จนะ รัชกาลที่10นะครับ เห็นไหมฮะ ด้านขวามือเห็นไหมครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับตัวหนังสือบอกชนิดราคานะครับ นะ จะสลับไปอยู่ด้านบนนะครับ นะพศอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ คำว่าประเทศไทยนะครับคำว่าประเทศไทย นะอยู่ ด้านล่างเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงลักษณะนะครับถอดไส้ทองเหลืองออกแล้วนะครับ แล้วก็หมุนกลับสลับที่นะครับ นะหมุนกลับสลับที่นะครับ นะแล้วยัดไปใส่ไว้ที่เดิมนะครับยัดใส่ไว้อย่างเดิมนะครับยัดใส่ไว้อย่างเดิมนะครับโดยสลับ นะตาสัญลักษณ์กับตัวหนังสือให้กลับกันนะครับ นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะเขาเตือนระวังนะครับ จึงนำมานะเตือนระวังให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจนะครับและก็ทานเล่ห์เหลี่ยมนะของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ นะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์เห็นไหมครับเหรียญไส้ทองเหลืองนะครับ นะแต่ตัวหนังสือบอกชนิดราคาปกติแล้วจะอยู่ด้านก้อยนะครับ เห็นไหมฮะนี่สลับมาอยู่ด้านหน้านะครับ นะ แล้วคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะ แล้วบอกว่าราชการนะครับ กลับไปอยู่ด้านก้อยเห็นไหมครับสลับกันเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นลักษณะที่ถอดไส้ทองเหลืองนะครับ ถอดไส้ทองเหลือง นะครับ นะถอดไส้ทองเหลืองออกมาแล้วก็สลับด้านกันนะครับ นะทำให้เป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญที่มีราคานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ไม่มีราคานะครับเพราะว่า ในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะส่วนใหญ่แล้วจะมองกันออกนะครับ นะฮะ จะมองกันออกนะครับ เพราะเหรียญนะฮะ นะเหรียญดัดแปลงนะครับ มองง่ายนะครับดูง่ายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญดัดแปลงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมทำไมถึงนำมาแนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ ก็มีนักสะสมมือใหม่นะครับ นะที่ไม่ได้เข้าใจไม่ได้เรียนรู้กันมาก่อนนะ และไม่มีความรู้เบื้องต้นนะครับ ได้ส่งเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเข้ามาประเมินราคานะครับกับทางช่องของเรานะครับ นะจึงเป็นที่มานะครับจึงเป็นที่มาผมถึงทำ คลิปแนะนำเกี่ยวกับเหรียญดัดแปลงนะครับ โดยที่ FC ท่านนี้นะครับท่านไม่รู้นะครับท่านไม่รู้นะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ โดยการนำเหรียญ25 สตางค์นะครับ เอามาใส่เป็นไส้เหรียญ10 บาทนะครับ เอามาใส่เป็นไส้เหรียญ10 บาทนะครับ นะ แล้วมาประเมินราคาทางช่องของผมนะครับส่งมาประเมินราคาเพื่อจะขายนะครับ นะ โดย FC ท่านนี้ก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดัดแปลงนึกว่าเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกมีการผิดพลาดมาจากโรงกษาปณ์ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเหรียญดัดแปลงมานะครับโดยกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ นะได้ทำมานะครับคงเข้าใจกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงรับซื้อวันนี้นะครับ ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ คือเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ เหรียญ10 บาทที่ระลึก ของรัชกาลที่9นะครับของรัชกาลที่9นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ นะด้านหน้าของเหรียญ10 บาทนะครับ ที่ระลึกวันนี้นะครับ นะ เหรียญนี้นะครับ เป็นด้านหน้านะครับ เรารับซื้อ500ถึง 2,000 บาท นะครับ นะ เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 นะครับ นะฮะ นะครับ ด้านหน้าเป็นตาสัญลักษณ์นะฮะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นพระบรมรูปนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ หันพระพักตร์นะครับ หันพระพักตร์ไปด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายมือของเรานะฮะ นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ คือเหรียญ ต้นไม้นะครับ นะฮะเหรียญ10 บาทต้นไม้นะครับ นะเป็นเหรียญ10 บาทต้นไม้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึก สำหรับเหรียญ10 บาทต้นไม้นี้นะครับทำมาหลายชนิดราคานะครับจะเป็น2 บาทก็มีนะครับแต่ยังไม่มีราคาเล่นหาเท่าที่ควรนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ที่นิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะฮะ ทางช่องของเราจึงมาประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ เรารับซื้อนะตั้งแต่หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลัก500 บาทขึ้นไปนะครับ นะหลัก500 บาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญขึ้นอยู่กับ การผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ทางช่องของเรานะครับ ให้ราคา 2,000 บาท นะครับให้ราคา 2,000 บาทนะครับ นะฮะ ก็ต้องขอฝากนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับ เรารับซื้อเหรียญ10 บาท นะฮะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับด้านหลังเป็นตาต้นไม้นะครับสัญลักษณ์ต้นไม้นะครับเท่านั้นนะครับ เหรียญ2 บาทเรายังไม่รับซื้อนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ นะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับหรือทักทายมาทางไลน์นะครับ ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศคุณพี่จักรพงศ์นะฮะคุณพี่สุคนคุณพี่ปีชาคุณพี่สมพงศ์นะครับคุณพี่พรรษาคุณพี่อมรรัตน์นะฮะคุณพี่บุญรอดนะฮะคุณพี่มะหลีนะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์นะฮะคุณน้องเจนจีลานะครับ นะครับคุณน้องไอด้านะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะฮะ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะฮะ นะครับ ตรุษจีนแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะ จงประสบโชคดีมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ